เซลล์หนวดกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะฮะหลังจากห่างหายไปนานช่องบินไปนานนะครับผมวันนี้กลับมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกแล้วนะฮะมีรถครอบครัวน่าสนใจแล้วคุณผู้ชมนะครับ Fortuner 3.0 4x4 คันนี้ปี 2012คุณผู้ชมตัวท็อปสุดสีขาวนะฮะราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าประหยัดจากป้ายแดงไปนะครับผม 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับถูกมากตอนนี้ใครหาอยู่นะ Fortuner สายลุยเครื่อง 3.0 โฉมหน้าแชมป์นะครับวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันสวยแค่ไหนนะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้นะครับผมตามผมไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พ่อผมเซลล์หนวดรถครอบครัวมือสองคุณผู้ชมนะครับห่างหายไปนานคุณผู้ชมหลังจากที่โดนบล็อกไปช่องโดนปิดกั้นไปนะครับวันนี้เป็นคลิปแรกนะฮะที่ผมจะมาเปิดตัวอย่างอลังการอย่างหล่อนะก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับกลับมากดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้นะครับเอาราชา7ที่นั่งมาให้ชมนะคุณผู้ชม 3.0 4x4 นะครับต้องบอกได้เลยว่าซดน้ำมันแน่ๆแหละนะฮะแต่เครื่องดีเครื่องทน service ดูแลตลอดคันนี้รถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับสภาพสวยกิ๊บจะสวยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ตามผมมาดูเนี่ยจัดทรงลงล้อมาให้หมดแล้วพร้อมลุยเลยคุณผู้ชม 4x4 คันนี้นะครับปี 2012คุณผู้ชมนะฮะโฉมหน้าแชมป์นะครับ กระจังหน้าโครเมียมไฟโปรเจคเตอร์นะฮะคันนี้ท็อปสุดแล้วนะครับกระจังหน้ามีการตกแต่งมาใหม่เรียบร้อยนะครับผมนี่กันชนด้านหน้าเปลี่ยนมาเป็นชุดแต่งของเขานะครับเซอร์คอนนะฮะชื่อนี่ของหล่อเลยคุณผู้ชมไฟตัดหมอกมีให้ครบๆนะครับผมฝาโปร่งเดิมนะฮะนี่มีเขาเรียกว่า รูระบายอากาศด้วยนะครับ ตรงนี้ฝาเดิมสันเหลี่ยมตัวรถสวยๆไฟเดิมแท้ทั้งสองข้างไม่แตกไม่ร้าวกันชน ไม่มีริ้วรอยการเฉี่ยวกันชนรอยต่อตัวรถแนบสนิทนะครับเก็บสีมาให้แล้วคุณผู้ชมนะฮะสีไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วผมจัดการให้หมดแล้วนะครับซุ้มล้อโป่งล้อโหดๆแบบนี้โช้คอัพนะครับมีการเปลี่ยนมาให้แล้วเป็นโช้คแก๊สนะคุณผู้ชมนะครับโช้คเนี่ยซับมาแล้วนะครับนี่ดู ให้ดูโช้คภายในนะครับ นี่สวยๆนะครับเป็นโช้คแก๊สนะคุณผู้ชมนี่ นะครับ เปลี่ยนมาแล้วช่วงล่างโคตรนิ่มคันนี้นะฮะและดูล้อนะครับผมยางเยิงนะฮะจัดมาหล่อๆ fitment หล่อๆแบบนี้ ล้อเป็นล้อแต่งนะครับ6ก้านคุณผู้ชมนะครับผมคันนี้ขอบ18นิ้วยางได้เป็นปี24ยางขนาด 265/60 R18 คุณผู้ชมแล้วล้อเนี่ยเป็นอลลอยสีเทานะครับผมสวยเลยคุณผู้ชม นี่ SRR นะครับผมดิสเบรก ABS นะฮะซุ้มล้อโป่งล้อคมๆแบบนี้คุณผู้ชมนะครับตัวกระจกนะฮะเป็นกระจกเดิมแท้ปั๊มโลโก้โตโยต้ามาแบบนี้ นะครับกระจกเดิมนะติดฟิล์มให้รอบคัน60รอบคันคุณผู้ชมเอาแบบมืดๆหล่อๆกันไปเลยนะฮะสายดุสายเท่นะฮะต้องคันนี้เลยกระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้าคุณผู้ชมมีไฟเลี้ยวให้ในตัวกันสาดติดไปให้เรียบร้อยบันไดหยิบขึ้นได้ดำด้านนะครับมือเปิดสีโครเมียม สวยๆคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังคานิดนึงนะฮะหลังคาสวยไหมรถคันนี้ชอบจอดตากแดดนานหลังคาเป็นด่างหรือเปล่าเซลล์หนวด นี่คุณผู้ชมดู นะครับ ใสไหมล่ะนะฮะมีรอยบุบไหมล่ะนะครับไม่มีนะคันนี้นะครับแล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะฮะ roll bar นะครับเนี่ยแน่นไหมเนี่ยผมโยกรถให้ดูเลยคุณผู้ชมนี่แน่นนะ นะฮะโครงสร้างตัวรถต้องบอกเลยว่าเกรด A แล้วภายในเบาะหนังสีครีมสีเบจแบบนี้สภาพสวยกริบนะฮะซอกน็อตเสา A ไม่เคยถอดไม่เคยขันคุณผู้ชมดูรถดูให้ละเอียดนะฮะ นี่สครับเพจตรงพื้นปั๊ม Fortuner มาเดิมแท้เลยคุณผู้ชมครับซอกน็อตเสา B นี่เคยขันไหมนะครับไม่เคยแน่นอนคันนี้เบอร์11นะครับน็อตกรประตูไม่เคยถอดนะครับ โครงสร้างรับประกันได้เลยว่าของแท้แน่นอนคุณผู้ชมดูสปอตเม็ดอาร์คก็รู้แล้วนะครับผมสปอตเดิมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงาน นะฮะ คันนี้ 519,000 เท่านั้นคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะผ่อนเพียงแค่เดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับดูแผงประตูสวยๆแบบนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะหรือว่าใครจะซื้อสดก็คุ้มนะคันนี้ มือเปิดนะครับโครเมียมผนังภายในนะครับเป็นวัสดุแบบนุ่มนะฮะ ตัวซีลนะครับซีลเดิมนะฮะ ฝาเดิมไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดคุณผู้ชมนะครับนี่ภายในสวยๆแบบนี้แล้วติดจอทัชสกรีนมาให้แล้วเรียบร้อยนี่คุณผู้ชมนะฮะเปลี่ยนจอมาให้แล้วมีกล้องถอยให้แล้วนะครับผมครบเลยเป็น 4x4 นะคันนี้ ขับเคลื่อนกันมันเลยคุณผู้ชมคันนี้โอ้โหถ้าเทียบในปีนั้นนะปี2นะออกใหม่โคตรหล่อนะฮะเป็นรถในฝันของใครหลายคนเลยสำหรับรถครอบครัวคันนี้นะครับทนแล้วก็ประหยัดนะฮะเอาไม่ประหยัดคุณผู้ชมทนแล้วก็อึดนะฮะเครื่องดีแต่ไม่ประหยัดแน่นอนประมาณนะครับเฉลี่ยการใช้เนี่ยประมาณ 11-12 โลลิตร 11-12 โลลิตรประมาณนี้นะครับผมถ้าขับขี่ทางไกลนะแต่ถ้าขับในเมืองเนี่ยนะครับมี10 โลลิตรแน่นอน นะฮะ ก็ดูภายในคุณผู้ชมนะครับตัดสินใจเอานะฮะพรมปูมาให้แล้วนะครับกระเป๋าจิงโจ้ที่วางแก้วนะครับมีให้ครบนะฮะปรับพับเก็บได้หมดเบาะนะครับแถว2มีที่วางแขนไปให้นะครับเบาะเป็นเบาะสีครีมนะครับสีเบจปรับพับได้ง่ายเลยคุณผู้ชม นี่นะครับ แล้วก็จะยกได้แบบนี้นะครับ นี่คือเบาะเดิมของเขานะฮะดูตัวพื้นตัวลายปูพรมให้แล้วอย่างดีคุณผู้ชมนะครับด้านบนนะฮะก็จะเป็นสีเบจมีช่องแอร์ช่องปรับไฟให้นะครับเบาะแถว3นะปรับพับแขวนได้ตัวเบาะแถว3เนี่ยนั่งสบายนะคุณผู้ชมนะครับขาเขอไม่มีติด นะฮะสำหรับคันนี้ ต้องบอกเลยว่าสวยจริงเป็นรถ7ที่นั่งที่ใครหลายคนตามหาอยู่นะในยุคนั้นนะครับยุคนี้ก็ยังน่าเล่นอยู่นะ เครื่องยางคุณผู้ชมดูนะครับยางปี 24 นะฮะดอกพร้อมลุยแบบนี้นะครับยางพร้อมลุยเลยคุณผู้ชมยางขอบ 18 คันนี้นะครับติดฟิล์มให้แล้วรอบคันด้วยนะฮะดู ด้านข้างตัวรถเป็นไงสวยไหม นะครับชุดแต่งด้านหลังก็เป็นเซอร์คอนนะฮะเดิมเลยกันชนนะเป็นเซอร์คอน นี่ยี่ห้อเซอร์คอนนะครับ เครื่อง 3.0 D4D N Turbo นะครับผม VN Turbo นะ ฮะแล้วก็ VSC ตัว V นะ 3.0 ตัว V ไฟท้ายเดิมนะครับผมจะเป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้นะครับ แล้วก็มีไล่ฝ้านะครับมาให้ ไฟเบรกโดย3นะครับกล้องถอยนะฮะมีครบ ตัวนี้นะครับด้านในสวยๆกว้างขวางนะคุณผู้ชมปูพรมมาให้แล้วอย่างดีและดูให้ดูนะครับผมสันเหลี่ยมตัวรถนะคุณผู้ชมดู นะฮะ นี่ รางน้ำนะครับเนี่ยรางน้ำตรงนี้เราควรจะดูนะถ้ามันบิดถ้ามันเบี้ยวผิดปกติเนี่ยนะครับแสดงว่ามีการชนท้ายมาแน่นอนหรือว่าน็อตตัวนี้เกิดการขันนะครับก็รถไม่เดิมแน่นอน นะครับเนี่ยน็อตต้องสีเดิมๆเราดูตัวมุมน็อตนะครับผมถ้าใช้ประแจขันเนี่ยมันจะเป็นรอยขันตรงมุมน็อต นะครับทำให้เรารู้ได้เลยว่าน็อตตัวนี้แกะมานะครับแต่ถ้ามันไม่มีรอยขันสียังเรียบสียังเสมอกันนะครับแสดงว่ารถเดิมแน่นอนนี่มีที่ เขาเรียกว่าอะไรอะนะครับแม่แรงยางไหลครบนะฮะคันนี้ กว้างขวางนั่งสบายระบบโช้คอัพ นะครับฝาท้ายโช้คอัพเป็นระบบ manual ด้านล่างนะครับโช้คด้านหลังมีการ จัดมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยจริงยางอะไหล่มีให้ท่อเดิม ช่วงล่างไม่เป็นสนิมคุณผู้ชมดู นะครับ พาดูแบบเจาะลึกแบบละเอียดเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนนะครับผมละเอียดเท่านี้อีกแล้วนะฮะเหมือนคุณผู้ชมมาดูรถเองที่บริษัทออโต้เลยนะครับด้านข้างตัวรถผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยๆแบบนี้แม็กยังสวยอยู่เลยคุณผู้ชมดู แม็กแต่งนะคันนี้นะฮะจัดมาให้เรียบร้อย นะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆนะคุณผู้ชม นี่โครงสร้างตัวรถโคตรสวยนะครับ คันนี้ใครที่อยากได้นะฮะสนใจติดต่อหาผมเลยนะครับเบอร์โทรด้านล่าง 064-843-6587 เซลล์หนวดออโต้ยินดีให้บริการ ซื้อสดนะครับผม มาได้เลยส่วนลดของแถมมีให้เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็น ลายไม้สีดำสวยมากเลยส่วนตัวผมชอบมากนะครับ ก็ยังเก๋าอยู่ผู้ชมสำหรับ 4x4 คันนี้นะฮะไปได้ทุกที่เหมือนกันนะครับเครื่องไม่ต้องไปทำให้แล้วไม่ต้องไปทำผู้ชมผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นติดอินเตอร์คูลเลอร์มานะครับระบบระบายความร้อนนะฮะ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับก็จัดมาให้เรียบร้อยอินเตอร์จัดใหม่เลยผู้ชมนะครับเป็นอินเตอร์ของเฟกนะ ยี่ห้อเฟกนะครับต้องบอกเลยว่าขับดีมากๆเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าผู้ชมนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในกันสักหน่อยละกันนะฮะตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังอย่างดีปีกเบาะไม่มีล้มและตัวเบาะเนี่ยปรับพับไฟฟ้าด้วยคุณผู้ชมนะครับ ปรับเลื่อนเป็นไฟฟ้าหมดนะฮะตัวนี้แล้วก็ที่วางแขนพักศอกเนี่ยก็ จะเป็นลายไม้ กระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับ central lock มีให้นะครับมือเปิดโครเมียมสวยๆปรับพับกระจกหูช้างจะอยู่ทางด้านนี้นะครับผมปรับไฟสูงต่ำได้นะครับระบบ Security โหมดอะไรต่างๆอยู่ครบมีที่วางแก้วกุญแจไขเสียบคุณผู้ชมนะครับ มีกุญแจสำรองไปให้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดาตรงที่หน้าจอเขาโอ้โหคุณผู้ชมหน้าจอแบบดีมากนะหน้าจอ Android นี่คุณผู้ชมชึ่งเดียว โบ๊ะเดียวติดเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ แล้วคุณผู้ชมดูอย่างสวยนะฮะ เป็น 3.0 4x4 4 wheel คุณผู้ชม นะครับ นะอ่ะมาดูกันนะครับตัวนี้ เกียร์นะครับพวงมาลัย จะเป็นพวงมาลัยแบบลายไม้พวงมาลัย หุ้มหนัง นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นลายไม้สีดำคุณผู้ชมนะครับผม ตามสไตล์ Fortuner เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมี Cruise Control ให้ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับผมสั่งการด้วยเสียงวางสายรับสายได้หมดเลยแอร์แบ็กมีให้7ใบคุณผู้ชมรอบคันความปลอดภัยก็ยังครบถ้วนอยู่นะฮะถ้าปัดเรือนไมล์นะครับผมก็จะได้เป็นแบบเข็มเรืองแสงแบบนี้เลขไมล์ 206,861 กิโลคุณผู้ชมนะครับน้ำมันเดี๋ยวผมเติมให้นะครับก็ถ้าเฉลี่ยการใช้ต่อปีปี 12 ก็วิ่งไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับ 200,000 กว่าโลก็เฉลี่ย ใช้งานตามจริงเลยนะครับผมไม่ได้กลับสีไม่ได้กอไมล์อะไรทั้งนั้นนะฮะตัวจอนะครับจะเป็นจอ Android นะครับผมอย่างดีเลยคุณผู้ชม ติดผนังแบบนี้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อดู Netflix ได้ นะครับแอปพลิเคชันแล้วดูดิคุณผู้ชมนะครับจอลื่นมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยนะครับผมนี่ก็มีให้นะครับกล้องถอยก็จะเป็น กล้องใหญ่ๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับผม โอ้โหสวยจัดนะคันนี้ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ Play Store Google Map ดูได้หมดเลยนะฮะ จัดมาให้แล้วจอแบบ 9 นิ้วใหญ่ๆนะครับผมเปิดเพลงฟังสบายใจเฉิบแน่นอนนะครับตัวนี้นะฮะ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับผมหน้าจอดิจิตอลแบบนี้หน้าจอก็ตรงรุ่นตรงยุคนะครับหน้าจอเขียวๆหน่อยนะฮะ แต่แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนผมรับประกันให้ได้นะครับระบบการลื่นการไหลเปิดแอร์ด้านหลังด้านหน้านะครับได้หมดเลยที่จุดบุหรี่นะฮะมีให้ครบนะครับพร้อมใช้ นะฮะที่เก็บเหรียญนะครับถอดได้นะครับผมอันนี้ตรงยุคเราเลยนะ รุ่นคุณพ่อผมนะฮะมีที่เก็บลงเก็บเหรียญมีที่จุดบุหรี่ตรงนี้โอ้โหวีโก้นี่เหมือนกันเลยนะครับเกียร์ 4x4 นะครับผมก็ใช้ง่ายคุณผู้ชมเป็นเกียร์แยกแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 4x4 ความเร็วต่ำ 4x4 ความเร็วปลายได้หมดเลยปรับได้เข้าเกียร์เนี่ยง่ายสบายหัวเกียร์หุ้มหนังนะครับผมวัสดุก็จะเป็นลายไม้สีดำแบบนี้เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะครับเกียร์1เกียร์2เกียร์3นะฮะคุณผู้ชม นะครับได้หมดเลยเกียร์ low เกียร์ L นะครับผมไว้ขึ้นเขานะ โอ้โหตอบโจทย์เกียร์แบบขั้นบันไดเกียร์ทนมากคุณผู้ชมนะครับสำหรับ Fortuner คันนี้เบรกมือ manual นะครับ ที่วางแขนพักศอกนะครับก็จะเป็นวัสดุแบบ hard นะฮะแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับคอนโซลตรงกลางสวยๆนะคุณผู้ชม เล่มเอกสารอยู่ครบ มีเล่มดำให้นะฮะ กล้องเดี๋ยวผมติดให้คุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะ กระจกมาครบไฟเฟยติดครบทุกดอกนะครับ นี่คุณผู้ชมนะครับ สวยไหม จะบอกว่าสวยมากนะคันนี้นะครับผม 519,000 บาทคุณผู้ชมฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนกันสบายๆเพียงเดือนละประมาณ 9,000 10,000 กว่าบาทประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยและด้านหลังกว้างมากๆนะฮะนั่งสบาย นี่คุณผู้ชมดู นั่งสบายไหมนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องการกินน้ำมันนะเป็นรถที่ขับดีมากๆแล้วก็อะไหล่หาง่ายอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเครื่องตัวเดียวกับวีโก้ตอนนี้นะฮะตลาดต้องการมากนะครับเครื่องยนต์ทนทานนะฮะซ่อมยากนะครับผม ซ่อมง่ายคุณผู้ชมขออภัยนะฮะซ่อมง่ายดูแลง่ายนะครับไม่จุกจิกนะฮะก็ต้องเป็นเครื่องตัวนี้เลยนะครับ VN Turbo นะฮะ อัตราการเร่งโคตรดีคุณผู้ชมใครอยากจะมาลองขับ test drive นะครับติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูนะ เครื่องยนต์เป็นไงบ้างหลังจากติดอินเตอร์คูลเลอร์ไปนะครับต้องบอกได้เลยว่ายังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่เพราะว่ามันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเครื่อง คืออินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยก็คือติดเพื่อช่วยระบายความร้อนของเครื่องแค่นั้นเองคุณผู้ชมนะครับเป็นติดของยี่ห้อดีด้วยนะไม่ใช่แบบเอาอะไรมาติดก็ไม่รู้เป็นยี่ห้อเฟกด้วยนะคุณผู้ชมนะครับอินเตอร์คูลเลอร์ของเฟก นะครับคุณผู้ชมดูนี่อินเตอร์คูลเลอร์ด้านบน ของเฟกนะครับแท้นะ Noble Rock นะครับตัวนี้ สวยมากนะฮะ ก็เธอใช้งานได้ปกติเครื่องยนต์นะครับทำงานปกติเป็นตัวช่วยระบายความร้อนคุณผู้ชมนะครับผม ก็เป็นไงสวยๆแบบนี้เครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับเครื่องไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วคุณผู้ชมนะครับเพราะว่ารถปีเก่าถ้าไม่ทำเนี่ยถ้าไม่ทำอินเตอร์ระบายความร้อนเนี่ยเอาไว้ลุยป่าไม่ได้แต่คันนี้เอาไปลุยได้เลยคุณผู้ชมนะครับระบายความร้อนดีมาก นะฮะ คานปีกนกซ้ายขวาสวยๆแบบนี้กองเดี๋ยวผมจัดการดูแลให้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับผมดูให้หมดนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วคานด้านล่างนะครับผู้ชมมีรหัสปั๊มแบบนี้สีเดิม พัดลมทำงานปกตินะครับสายพานทำงานปกติ ผู้ชมดูสวยแบบนี้เลยนะครับแผ่นเพจเลเบลนะครับผลิตเดือนมีนาปี 2012 ตรงกับในสำเนาเล่มนะคุณผู้ชมสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบเบ้าโช้คซีลยางเดิมนะครับ ผมชอบตรงที่ติดเฟกมาเนี่ยนะฮะ หลายหมื่นนะคุณผู้ชมนะครับไม่ธรรมดานะ ไม่ใช่ของไก่กาเล่นะ นะฮะตัวนี้ฝาโปร่งเดิมนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยขันแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศตึงๆนะครับ สภาพสวยกริบนะฮะฝาเดิมเลย นะปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้นะครับ ยังไม่เคยแกะเลยคุณผู้ชมสังเกตที่หัวน็อตนะครับ ที่ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลย 064-843-6587 ผมเซลล์หนวดคอโต้ยินดีให้บริการนะครับ จะมาทดลองขับ test drive โทรหาผมด่วนเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคุณผู้ชม คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจด้วยวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ